จงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมาจงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยนและเรียบง่ายเมื่อไรที่มีเวลาจงเฝ้าดูภิกษุและฝึกทำสมาธิไปด้วยมันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้และเจ้าจะรู้สึกถึงความสงบในจิตใจจำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตามันคือเช้าวันใหม่อีกวันสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่คนเรานั้นลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆคนเราควรจำไว้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้นต้นไม้ดอกไม้อากาศน้ำ และทองฟ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันเพราะงั้นเราควรควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัวและใช้ชีวิตของตัวเองและคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่างไม่ใช่ไม่รู้เลยหากไม่เรียนรู้เลยเราจะรู้สึกหง,งดหกินไหม หากเรารู้สึกหุ่นหินแล้วนะเราเน่ยจะตายลงหมาหากเรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตดูเราก็จะเบ่งบานเหมือนดอกไม้งามในโลกนี้